งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับผมจับได้853เลขออก873ครับ เคลื่อนหน่อยเดียวครับ1 เมษายน 66ครับผมมาลุ้นเบิ่งว่าผมสิจับได้เลขตัวใด ขอให้ออกตัวด้วยแม่เด้อ1 เมษายน 66ครับ เลข9ครับ เลข9ครับ เลข1ครับ91 91หรือ61นะครับเดี๋ยวจะจับเทือที่3ครับ ของตัวเดแม่เด้อ1 เมษายน 66เลข0ครับ910 910ครับหรือ610นะครับ หรือจะมางวดนี้บ่ ไม่นะครับเด้อ อาจจะเป็น70ก็ได้เนาะ910หรืออาจจะเป็น970 610อาจจะเป็น670ก็ได้ ก็อย่าลืมครับผมแต่ว่าส่วนใหญ่เนาะที่ว่าผมจับเลขบอลมาออกเลขบอลทุกครั้งเลยนะครับ ออกทุกครั้งเลยงวดนี้บ่แน่อาจจะมากก็ได้
ดับไฟแล้วมันนะคะ
โอเคครับ ก็ ให้ทุกคนโชคดีครับมันๆ1 เมษายน 66นะครับเนาะ เลขตัวใดที่ผู้ใดซื้อไว้ก็ขอให้โดนได้ถือได้แม่เด้อสาธุ910หรือ610 970หรือ670นะครับ ตัวใดก็ได้ก็สร้างครับคอยถือเนาะงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ผมจับได้853ครับเลขออก873แต่งวดนี้ทั้งเลข9มันกลายเป็นเลข6ทั้งเลข1มันกลายเป็นเลข7ถ้าหากว่าหลายๆคนไม่อยากกลับเนาะไม่อยากกลับเลขก็ซื้อแค่910ตัวเดียวเลยก็ได้ครับผม ซื้อตัวใดก็ขอให้ถือแล้ววันนี้ครับ สวัสดีครับผมกบนาครับมื้อนี้ครับผมอยู่ที่ศาลแม่ฮันนี่ครับถือว่าเป็นพระแรกครับของงวดนี้มื้อนี้วันที่
21
21ครับ ปกตินี่คือผมจะมาขอพระที่2นะครับแต่ว่าบังเอิญว่าวันที่29ผมบ่ว่าง แต่ว่ามื้อนี้ก็ถือว่าเป็นวันพระแรกงวดก่อนนั้นที่ว่าผมมาขอได้ ตรงๆนะคือเป็นพระแรกครับ มื้อนี้ก็เลยสิมาขอ โชคต่องวดเลย ต้องบอกว่าเสียดายครับเพราะว่าผมจุด จับเลขบอลเนาะได้853ครับเลขออก873เคลื่อนแค่หน่อยเดียวครับบ่ฮู้ว่าเป็นหยังถึงเคลื่อนแต่คิดว่างวดนี้ก็หวังว่าแม่เราใช้โชว์นะครับเนาะเลขจับบอลบ่ว่าจะเป็นเลขจับบอลหรือเลขธูปครับลองลุ้นครับ1เมษายน66เพื่อแม่เราสิเมตตาก็หวังว่า เราอาจจะให้โชคใหญ่ๆไอ ตอนรับสงกรานต์นะครับ ก็ขอให้ทุกคนมันหมานครับกับเลขแม่นี่ ลุ้นไปพร้อมๆกันครับผม เดี๋ยวมาลุ้นเลขธูปครับ1 เมษายน 66ครับมื้อนี้ผมอยู่ที่ศาลแม่นี่ครับ เป็นวันพระแรกเดี๋ยวมาลองลุ้นเลขธูปครับ เลขธูปตัวแรกครับคือเลข7ครับ เลขธูปตัวแรกคือเลข7เดี๋ยวทารุ่นตัวที่2ครับ ว่า เลขธูปมื้อนี้พระแรกเราใส่เลขเป็นเลขตัวใด7หรือ1นะครับเนาะเดี๋ยวรอลุ้นตัวที่2ครับศาลแม่นี่มื้อนี้เป็นวันพระ ขอโชคออกมาตัวได้แม่เด้อ เลขธูปตัวที่3ครับคือโอ้เลขธูปตัวที่2คือเลข3ครับ73 73หรือ13นะครับ งวดที่แล้วเลขออก73ครับเลขล่าง อีหยังน้อนี่เนาะ คือมาย้อนหลังจังซี่น้อนี่เนาะ แม่ หรืองวดนี้73นี่จะออกเป็นเลข หยังน้อนี่เนาะจะออกเป็นเลขบนบ่873เป็นเลขบน งวดนี้73จะเป็นเลขล่างบ่นี่ ครับ แม่จะให้ย้อนหลังอยู่บ่นี่ เดี๋ยวเราลุ้นตัวที่3ครับว่าสิเป็นเลขหยัง อย่าบอกว่าเป็นเลข8เด้อ เดี๋ยวเลขใดก็ขอให้ออกได้ไหมเนาะ1 เมษายน 66ครับเดี๋ยวเราลุ้นตัวที่3ครับผม73หรือ13ครับ เลขธูปตัวที่3ครับ
แต่ว่าคันผู้ท้องคัน
คือเลข9ครับ
ใส่ ทูบ5 ดอก
739ครับ งวดที่แล้วออก873งวดนี้จะออก973บ่นี่739แล้วครับเนาะหรือจะเป็น139หรือจะเป็น136 736ครับ แต่ว่าผมมาอยู่ด้วยนี่73ออกแล้วครับงวดนี้อาจจะเป็น93ก็ได้ อย่าลืมนะครับเด้อ93หรือจะเป็น793นะครับเนาะงามอยู่ แต่ถ้าสมมุติว่าผมมักนะผมอาจจะชอบ793ครับ งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้มันออก873งวดนี้อาจจะออก8973ก็ได้ <laughs> โอ้เลข ครับผม งวดนี้แปลกครับเลขลดเลขขึ้นตัวหนึ่งเนาะจากเลข8กลายเป็นเลข9ครับ1 เมษายน 66ครับนี่ คือบ่มาแต่งวดที่แล้วเนาะนี่73เนาะ ถ้า73นี่ถ้าออกในงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้โอ้ยขาแข้งได้แม่ได้เลย ขอให้ทุกคนโชคดีครับมันๆสาธุสาธุสาธุ